ในคลิปนี้เป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรากำลังเดินทางไปกางเต็นท์ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะมากางเต็นท์ที่จินตนากาญนะคะ ตรงนี้เขาจะเปิดอนุญาตให้เข้าไปเช็คอินได้ 10 โมงค่ะ ใครมาก่อน 10 โมงประตูด้านหน้าเมื่อกี้จะยังไม่เปิดนะคะ
เราต้องลงไปก่อน
พอผ่านประตูเข้ามาเนี่ยก็จะเจอจุดลงทะเบียน
ลงไปตรงนั้นก่อน
ซึ่งตรงนี้ค่ะเขาให้จองมาก่อนล่วงหน้าเท่านั้น พอมาถึงไม่จำเป็นต้องไปทักทายอะไรนะคะก็คือขับตรงเข้ามาได้เลยค่ะ
ไปตรงนู้นไหม
มาเลือกทำเลที่เราจะกางเต็นท์ได้เลย
เออ เราจะเอาฝั่งนู้นใช่ไหม นั่นน่ะตรง
ระบบที่นี่เขาจะไม่ได้เป็นล็อกโซนนะคะ ก็คือใครมาถึงก่อนก็สามารถเลือกตำแหน่งทำเลได้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราโชคดีได้โซนติดริมน้ำแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้แหละ
บ้านอื่นเวลากางเต็นท์ก็อาจจะช่วยเหลือกันดีนะคะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยก็คือตีกันฉ่ำค่ะ พามาเดินสำรวจบริเวณลานนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นโซนล้างจานค่ะ แล้วก็ถัดไปจะเป็นห้องน้ำ ที่นี่นะคะก็คือเขาจะแบ่งเป็น2ฝั่ง โซนนี้ก็คือจะเป็นโซนที่ติดลานจอดรถนะคะ ตัวห้องน้ำเนี่ยก็คือจะมีแบ่งเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขา ห้องน้ำเขามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ที่นี่ก็คือน้ำแรงแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นก็ร้อนเร็วด้วยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนคาเฟ่ เราสามารถสั่งเครื่องดื่มชากาแฟได้เลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถเขาค่ะ ก็เดินถัดไปหน่อยนะคะ ก็จะเป็นโซนที่สามารถสั่งอาหารตามสั่งหรือว่าใครจะมาซื้อน้ำแข็งตรงนี้ก็ได้นะ มาบริเวณโซนฝั่งด้านคาเฟ่บ้างนะคะ ด้านล่างตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยนะ ห้องน้ำฝั่งโซนคาเฟ่ด้านนี้เนี่ยก็คือจะมีจำนวนน้อยกว่าฝั่งด้านลานจอดรถนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ห้องสุขาเหมือนกันเลย เดินมาดูฝั่งโซนริมน้ำกันบ้างนะคะ ริมน้ำด้านนี้เนี่ยก็จะมีวิวสวยเลยนะ มีชิงช้าแล้วก็มีศาลาริมน้ำด้วยค่ะ ในวันเสาร์อาทิตย์ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นแพเปียกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่เจ้าของเขาก็จะมีเดินถามแต่ละเต็นท์นะคะว่ามีใครสนใจเล่นแพเปียกไหม เหมือนว่าจะมีค่าใช้จ่ายเราไม่แน่ใจว่า100
เล่น
บาทหรือว่า 150 บาทเนี่ยแหละค่ะ
แล้วคือ คน เองว่าเปียกเยอะไหม ไม่เปียก ถามเขา
ถามเขาก่อน
เขาเทเราลงไหมหรือว่าเขาแค่นั่งให้
นั่งให้บันเทิงเฉย
แล้วรองเท้าเราพร้อมหลุด พี่อันนี้คือเทเราลงหรือแค่นั่งเพลินๆอ๋อ
อ๋อ โอเค
โอเค
โห อยากลงอ่ะ
งั้นก็ลงหมดดิ
โหอยากลงอ่ะ อยากลงคลอง รองเท้า
เขามองหน้าจริง โอ้ยอ้วนอยากไปนั่งฝั่งนู้นบ้างอะ มาสลับข้างกันเลย ลุกเลยไปเลย
อ้าวแขวนข้าอยู่ไง ตีน
ก็ออกไปสิเขาดันให้ไหม
ที่นี่สั่งหมูกระทะได้ด้วยนะคะ อันเนี้ยชุดเล็กที่เราสั่ง 299 บาท เยอะมากกินไม่หมดเลยค่ะ ที่ร้านเขาจะให้เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนะคะ พอหลังจากเช็คเอาท์เนี่ยเราก็จะมาแวะคาเฟ่ก่อนกลับค่ะ คาเฟ่ที่นี่ก็คือสวยมากเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็คือมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆ มีที่จอดรถเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่ยังติดริมน้ำด้วยนะคะ ที่นี่นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ
สวัสดี เป็นแฝดสาม
วิวบรรยากาศริมน้ำก็คือดีมากเลยเราคิดว่าถ้ามาช่วงเย็นๆแบบกินข้าวดินเนอร์ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เรามาตอนเที่ยงก็เลยแค่เดินมาดูวิวนิดหน่อยแล้วก็แวะถ่ายรูปก่อนกลับเท่านั้นค่ะ
บอกแล้วว่ามันอย่าใกล้เกิน